สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่หักแพง กันเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอล สบายดียามแรงๆเด้อพี่น้องเนาะ พอๆกันกับซ่อง พ่อ น้องมินิคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย เปิดมาแล้วก็เห็น กาเห็นบุ้งพี่น้องเอ้ยเนาะ ปาดเถอะตาเทิงนี่พี่น้องเอ้ย สนุกเลยที่นี่ สรุปตากล้าหรือตาหยาพี่น้องอันนี้ ปวดโพอลีรอ ตากล้าบากไงหังมีแต่หยาอ้อยต้อย กุกเข่าน้อยก็อึดพี่น้องเอ้ย จักเป็นหยาหยังพี่น้องเนี่ย นี่หยาใบแหลมๆเนี่ย อันนี้หยาหักกระปุ้นบ้านเราเอิ้นเนี่ย อันนี้จักเป็นหยาหยังเนี่ย ตีม เป็นน้ำเฮาผูกควายใช่เลยพี่น้องเอ้ยสงสัย หญ้าก็เลยลาย บรรยากาศยามแรงๆมือนี้ อาเถอะสามแม่ลูก ยาวโลก้า
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
สวัสดีพี่น้องนางตังโลกาเจ็บหัวเข่า
โอ้ พ่อแม่ก็ลงมาลุยซอยลูก
เลี้ยงกล้วยยากับมาลุย
อื อแต่ยักซิบเลยนี่นะ
นับเลยบ่
ยังบ่ทันได้นับครับ พี่น้องเอ้ย
หญ้าพี่น้องเอ้ยลูกเอาเทือละต้น
จักซีเมนได้เท่าไรเนาะ เครื่องตาพี่น้องเอ้ยทั้งนี้ให้ลุงเพิ่นตกกาเขาเจ้าเพิ่นลกแล้วแล้วเพิ่น เฮายาวดอนเนี่ย
ไปสัมภาษณ์ยายรอนเนี่ยเด้อ ปู่แล้วเบิ่ง
<laughs> หมดกันได้แล้ววะ ยาวยาวพี่น้องเอ้ยลกกายามแรงๆ จุ่มได้สกาจะลกแต่วานนะไม่ไรจุ่มนะวะ อืม สิบ
มัดเข้าไป
เช้าสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบ
เก้ามัดได้จะไว้ทางเก้าล่ะ
ฮะ
เก้ามัดนะ
แม่นจะบ่ อ๋อแสดงว่า ขอไปสามสิบเอ็ดใช่ไหมเช้านะ หรือว่าเจ้ามัดบ่ฮอดห้าสิบเท่านั้นละ
มีสองทาง
<laughs> มีสองอย่าง เอาที่ตั้งกล้องก่อนพี่น้องเอ้ย จอยกับลูกกะยำแรงๆ ดีแน่แต่บ่มีแสงแดดพี่น้องเอ้ยถ้ามีแสงแดดเนี่ยโอ้แห้งคักเข้าไปอีก อึ๊บ อ่ะตั้งกล้องไว้ซะก่อน เงาลกกะพี่น้องเอ้ย ซอยกันคนละไม้ละมือ กาชุ่งๆเจ้าว่ากาพระเจ้าเนาะ เนาะ
เบิ่งใบมันติ
อ่า
ใบมันจะสีขาว
ไก่พูดบุจักพี่น้องเอ้ย งาพี่น้องเอ้ยเลือกงา ลกเธอละต้นช่องต้น เออ ไหนเธอต้นก็มัดลงเลย ตอนก่อนเขาขึ้นมีข่าวได้หาทิปบ่มันลอย หาทิปพอดีเลยบ่ อืม
สอง
หาทิปสอง ขึ้นแต่ดำหน้ากับพักกันลกก้าพี่น้องเอ้ย ยาวได้หาสิบปลายมัดกับผ้าป้าขึ้นกินเข่าปะเนี่ย
นะคะ
แข็งกว่าเก่าเนาะว่านี่อ่อนอ่อนอ่อนพี่น้องเอ้ย ไม่รู้สึกว่าแข็งกว่าเก่ากากก็ได้
ถึงเรื่องจะอ่อนก็ ถึงไหนแล้ว
ว่านนี้อ้วแห้งอันนี้เหรอ
ถ้าโลกมันก็ได้อ่อนเลย
อืม
กระดกแกมแต่
จะลกแต่เทิงพุ
กระดกแห้ง แข็งอยู่
บ้านไม่ร้อยลกลงเมืองมันโกด
เออนี่จะกระปุกของกาบ น้ำนี่เลยเลย
เสียน้ำบ่
หักลาย จะได้ผลปัทโลกเขาในกันเนาะ อยู่ตะอีก
จะลกกระโปดบ่
หักลายมันเนี่ย ก็เพราะไอ้มันหักหักลาย
อืม
มันก็กระดูกกระเทียตายมัน
เป็นน้ำน้ำลายแล้วอันนี้ก็ว่านี่ก็ปวดปวดเลย
อืม อืม
มันเปรี้ยงน้ำออกเลยลกอยู่
เจ้าพี่เป็นยัง
ฮะ เปรี้ยงแล้ว แต่นุ่ยผู้มัดให้พี่น้องเอ้ย <laughs> สามคนลก นุ่ยผู้มัด
แล้วเราก็ทำมาทั้งหมด
แล้วก็ทั้งมาทั้งลกกันอีกปาดตัว สองอย่างสองงานเลยปะนุ่ยนี่เนาะ
ช่วยกันช่วยกัน
บริวารแต่ลกซื่อๆตัวนี่
ลงควายพี่น้อง
ที่อยู่ที่ฮอดปะนุ่ยเด้บ่เห็นเราจะโดนแล้วว่าสั้น
อืมปาหนุ่ยกับคิดฮอด เอฟ ซี คือกัน
ปะนุ่ยคิดฮอดคือกันเด้อพี่น้อง
คิดฮอดเด้อ ขอบใจเด้อที่คิดฮอดปาหนุ่ย ขอบคุณหลายๆที่ไม่ผูคิดฮอด
<laughs> นี่ก็ลืมแล้ววะ
นี่ก็ลืมเลย
<laughs> เสี่ยวบ่ลืมดอกปะน้อยว่ายังคิดฮอด
เออยะ
เก่า
ตั้งเจ้าอยู่เฮ้ย
คิดฮอดคือเก่า
คืนละเด้อ
ปาหนุ่ยกับคิดฮอดคือเก่าเด้อ
ไปนั่งอยู่นี่
เอฟ ซี เอ้ย
เอออืม
คืนแล้วมั้ง
หืม
คืนแล้วจะขึ้นเอาตังค์อันนั้นมา
ขึ้นมาบอก
อืม
ตะปาดเลยเดี๋ยวมา ยังเลยนี่
เดี๋ยวถ้าเบิ่งบัตรลกแล้วพี่น้องเนาะ ว่าสิได้จังมัดสรุปเบิ่งตานี่
รวมทั้งตัววัน
แม่นรวมทั้งเมื่อวานเมื่อวานนี่ได้ ห้าสิบแต่ว่าหักกระดำแต่สามสิบเนาะ เดี๋ยวถ้ารุ่นกันพี่น้องเนาะ แถมแถมแถมพี่น้องเอ้ย แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยบาทนี่ แล้วให้แล้ว
สบายดีอีกเทื่อพี่น้อง
ขี้อีกเนาะบ่ติมัด นี่พอดีใส่ไปเต็มมัดบ่
เออ
กำบ่ใหญ่เนาะ
อ่ะ เอาเลย บ่อยากเพียงนะพี่น้อง
จัดไปแล้วนะเอ้ย ก็แต่ดำแล้วบ่เฮีย
จะบ่เพียง
ตัวน่ะสองเว้ย พอดีหามัดเนาะปลายมันเนี่ย เท่าไรก็ไม่ร้อยตอนแรกเนี่ย เจ็ดสิบห้า ลงมาหลบบายให้ก็ได้เจ็ดสิบห้ามัดพี่น้องเอ้ย นี่ หมอกมอกมืออื่นซ้ำสีดำพี่น้องเอ้ย ได้ยักร้อยเลยพี่น้องเจ้านะ กล้าจะยักร้อยเลย สองร้อยปลาย ปาดเถอะ ซ้ำสีดำเนาะมืออื่นนี่ โอ้มืดมาอีกเลยพี่น้องเอ้ยฝนนะ หังกระตกเศร้าวังบ่ายนี้พี่น้องเอ้ย ตอนบ่ายตอนกินข้าวนะกระตกบักเหิงเหิง หังกระเศร้า นี่พี่น้องเอ้ย ฮะ นี่นี่นี่ ร้อยสามหาบ่ ร้อยสามหาบ่ มีถ้าตัวใหม่บ่บ่ได้รวมตัวเศร้ามัดเจ้าบ่ เบิ่งเด้อ สิบสาวสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบร้อยร้อยสิบร้อยสาวร้อยสี่สิบห้า คอยรวมไปแล้ว เอากระลบออกเลยลบออกสาวมัด อืมร้อยสามห้าถึงแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามัด ไว้แล้วก็เขาสีฮุบเอาดอก
เออพ่อทำไปหา
โอ้มึงดู ปนุ่ย
ช่วยกันช่วยกันช่วยน้องทราย
ฮุบให้ น้องบ่ได้ให้งัวพี่น้องเอ้ยไปนี่แล้วก็ไปนี่ละ
ช่วยน้องทรายก่อน น้องทรายเวียกเยอะ
มาเถอะ
เอาไปนี่นะครับเนาะ
เอ้ยไว้นี่เลยอื่นเช้าเลยเขาเสียลงมาให้ ทำแล้วกลับเด้อบัดนี้เด้อ
เออเออครับ
เดี๋ยวเขาสิออกไปเบิ้งให้อยุรถก็ได้สิขี่ออกรถของน้ำเจ้าแล้ว
อืม รถกะขี่กะ
เขาอยากจะติดหญ้าเขาแล้ว
แม่นแม่นครับจากสิเป็นเนื้อคันบ่นั่นเลือกก็จะสลิงบ่ฮู้ตัวใดนี่ล่ะ สลิงกับมึงค่ะตึกตึกตักตักตึกตึกตักมันเป็นนะนะครับมันเป็น อิหยังมันรุดบ่รอซอมันบ่ฮู้อิหยังนะมันจะคอกคอกแคกแคกคอกคอกแคกแคกอยู่นะ
รู้จักมันนะ
สลิงเนาะอืมอัน หน้าข้างล่างมันจะมันตัวใดดอก
อืม
เบิ่งบ่เป็นบ่ได้ก็เบิ่งฮะ
เจ้าว่าเราโซ่อันขาขับรุดบ่จัก
ยันแม่นอยู่
บ่มัดไว้ ไป
ไป
หาล้างไม้ล้างมือ
ไปไปไป
ครับพี่น้องเอ้ยคำแบบเลยบ่บ่มือเนี่ยค้นเอาไว้บ่ไก่บันได
บ่ได้ค้นมาหาม เนาะ
นี่ตะวินก็เพียงไปไผ่เลยพี่น้องเอ้ย นี่บ่ไก่บันได
เออเออ
หน้าเฮากันนี่อื่นเนี่ยค้นลงไป สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆพี่น้องพวกไปสุขุทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะปาดที่เท่า สำหรับคลิปนี้สบายดี พี่น้องเอ้ยสิลกกะต่ออีกเฮาก็ได้สิออกไปเบิ้งรถให้ป้านุ่ยก่อนพี่น้องเอ้ย มื้อเช้าได้จูงรถมาว่าซั่น โอ้ยพี่น้องเอ้ยยังมาดำหน้าซอยน้องกับรถกับนอกพันรถว่าซั่น